ค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคน อยู่กับแม่นางตองอู ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้อง สวัสดีคุณพ่อทองใบจ้า
สวัสดีครับ
เอาเสี่ยวสูงพายไปหยังน้อ
ไปหาเลาะโคกไปเก็บยาให้หลาน ไปหาเบิ่งยาให้หลานก่อน มันเป็นโรคเลือด มันบ่เซาจักเทื่อ บัดนี้เพิ่นเลยว่าไปเก็บยาให้แน่ว่าซั่น ยายมาบอก สิได้ไปเก็บยาให้หลานก่อน
เออ
นั่งสานยาอยู่ ยายมาบอกให้เก็บยาให้หลานแน่ว่าซั่น
เป็นโรคเลือด ต้องไปหายาต้มยาหยังมาให้กิน
ไปหายาต้ม ไปหายานั่นให้มาให้ยายพร้อม เอาต้นตาไก่ตากวางมาให้ยายนำ มาต้มให้ยายกิน ให้มันได้มาตื่มกัน มื้อนี้สิออกไปพู้นละท่ง
โอ้ ไปเบิ่งต้มให้หลานกินพร้อม โรคเลือดพร้อม แล้วก็ต้มให้คุณแม่กิตตา
ต้มให้เมียพร้อม
เออ ต้มให้เมีย เอามาให้เมียพร้อม แก้วงแก้วินเนาะ
แก้วินนำ เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อน
ไป บาดนี้ ไปให้มันหายาสมุนไพร ไปแล้วครับพี่น้อง พายถุงยามออกท่งออกท่าไปหายาสมุนไพร ไปหายาให้หลานพร้อม ยาเป็นพิษกระบุน แล้วก็เป็นโรคเลือด เพิ่นว่าต้องกินยาต้มยาสมุนไพร แล้วก็คุณแม่กิตตาก็เป็นวงเป็นวินเป็นเวียน แล้วก็บ่ค่อยสำบาย ก็สิไปหายาต้ม คุณพ่อทองใบกำลังเงินย่างออกไปพุ้นค่ะ ทั้งพุ้น ทั้งป่าทั้งหยังพุ้นจ้า ไปแล้ว คุณพ่อทองใบไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า คุณพ่อทองใบ
สวัสดีครับ บัดมาตั้งแต่เก็บยาแล้ว เอาไปส่งหลานแล้ว ยาแก้
เออ ยาแก้พิษกระบุน ยาแก้โรคเลือด เฮ็ดหยังก่อนนี่
ของให้ยายนี่ อันนี้มาต้มให้ยาย เอามาต้มให้ยาย
โอ้ อันนี้ยาอีหยัง
ยาแก้เมื่อยแก้วินหัว พิษกระบุน พวกยางจืดแน่ เคี้ยตากวางแน่ เคี้ยตาไก่แน่ กับฝาง
อ่ะ เอาให้คุณแม่กิตตากิน
อันนี้เบิ่งน้ำดูพี่น้องพุ้นล่ะ
มาเฮ็ดลูกให้หลานดีๆ ก็ให้ช่วงให้เซา ซะมื้อเนี่ย เพิ่นมาหักไม้ใส่หม้อเบิ่งก็ว่าลูกว่ามาเฮ็ดลูกเฮ็ดหลาน มาเฮ็ดเพราะเหตุใด จ้ำอยากฮู้จัก บ่เคยเห็นเคยทำจักเทื่อ บ่ได้ยินนี่ล่ะ ถ้าเป็นปู่เฮ็ดดีๆ ก็ให้ช่วงให้เซาใส่ออกไปซะ อยากให้บ้านไอ้เมียงเพิ่น คือว่าสิบพรรษาหาหรือว่าปู่ย่านี่ล่ะ ศักดิ์สิทธิ์กว่าหมู่ มาเฮ็ดสิอายบ้านอายเมียงเพิ่น มาเฮ็ดลูกเฮ็ดหลาน
ได้หยังก็สิเลี้ยงคือเก่าละ ลูกหลานก็ได้
เอาความฝันลูกหลานมึงดู
บ่นี่ดอก
อยากได้หยังก็บอก อยากได้หยังก็บอก
บ่บอก บ่ฮู้เด้
บ่ฮู้เด้
สิบ่เฮ็ดสิบ่ได้ อายบ้านอาย
เมืองเพิ่น ตั้งแต่ไปขี้ไปเยี่ยวก็บ่ฮู้จักว่าเยี่ยวหดเยี่ยวหาดนี่
ก็ให้บอกที่ผิดพลาดอะไรก็ให้บอก ลูกหลานอ่อนยอมทุกสิ่งทุกอย่าง
คันสิว่าลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นหรือ
ขาตายง่ายไว้บ่ดี คันเปิด เอามื้อนี้ ลูกให้หลานให้ช่วงให้เซาซะ เซาในมื้อนี้ล่ะ ให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้อย่าให้มี ออกไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง จากผู้นี้ออกไป เอาออกไป
ออกไป
ช่วงให้เซา
คันเซามื้อนี้ ออกพรรษาแล้ว
เออ ลูกหลานสิเลี้ยง
จักสองสามมื้อ เลี้ยงรถ พ่อใหญ่จ้ำเรานี่รถ
ให้เซาเบิ่งดู เว้าแล้ว
เอาบาดนี้
บ่เซาบ่เสียความเม็ดเด้นี่
ไป
นอน
เจ็บไข้ได้
เสียง่ายเลย เสียคน
ไปน้ำพร้อมข้าวข้าวน้ำพี่เด้อ
ไป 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 ไปห้อยอยู่พุ่นเนาะพุ่น
ไปอยู่
พุ่นไปอยู่แอแค่แก่หัวไปนั่งรอตายกินอยู่
เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าดิน ภูมิเจ้าบ้านเจ้าเฮียนก็ได้ ปัดเป่าออก
บ้านเจ้าป่าเจ้าเขาก็ให้รับรู้รับ
เฮ็ดให้แล้ว ให้คักใจแล้ว
เป็นสักขีพยาน
ได้ลองเบิ่งดู
เออ ลุกเบิ่งดู
มันแม่นเรียกส่วงให้เซาเด้อ คันบ่แม่นบ่เสียเด้นี่
แม่นบ่บอกบ่ฮู้แล้ว คันปู่ย่าบ่บอกอะ
ต้องบอกได้ไหม จะมาเห็นลูกหลานสิมันบ่ดี ผียามให้คนยามดี
อันใดที่อันนั้น อันนี้ไว้ก็บอกตั๊วเนาะ
บอกอยู่จักเรื่อง
ครับ ขอผู้ให้อยู่เมืองนอกเมืองนา ให้อยู่ดีมีแฮง ให้เพิ่นหาเงิน ข้าบ่ได้แก้บน บ่ได้อันนี้หมู่นั้นเดะสิบอกถืกหรือบอกหยังก็บอกมาตั๊วเนาะ แม่นบ่ อันนั้น พ่อจ้ำ เจ้าว่าตาจ้ำ
อยู่ลูกหลานคิดบ่ฮอดบ่
เอ้ย คิดบ่ฮอดบ่ฮู้แล้ว คันปู่ย่าบ่บอกบ่ติบ่เตือน
ต้องเปิดหูเปิดตาให้ลูกให้หลานตั๊ว เจ้าก็สิฮู้
ว้าย ผู้เฒ่าเกิดก่อนบ่
มาปิดบังไว้อยู่ได้เรื่อยๆ หรือมาให้ลูกหลานคู่ๆ คู่นี้
บ่รับรู้เด้
เออ บ่เสีย แต่ว่าหังบ่ลบหลู่ กะเชื่อมั่นในตัวปู่รักสมรักษาที่บ้านนี่แหละ แต่ผมไปอยู่
แม่น อยู่ไสกันนี่แหละเนาะ
ลูกบ้านหลานเมืองก็เสียปู่เสียย่า
ฝันเห็น แต่ว่าหังกะบ่ได้ลบหลู่ลาว เพราะว่าลาว
มาแต่ไหนแต่ไร
แต่ลาวรักสมรักษา
บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
กลับไปกลับ
บ่ได้ยิน
แต่ว่าก็บ่ได้ยินนี่ล่ะ เพิ่นไปหักไม้ไล่มอสักพุ่นว่าปู่
ถ้าไม่แม่นดีก็ปู่ย่า
มันคักไม่แน่นอน แม่บอกทั้งพุ่นก็ได้
ลูกหลานผิดพลาดให้อ่อนยอมทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ
แม่นอีหลีก็ได้บ่ติดตาหนู
โอ้ เพิ่นว่าอันคัน
ผู้ใดตัดผมอยู่ในห้องน้ำ
บ่ฮู้จักแล้ว
เต็มสบู่อยู่นั่น
บ่ฮู้แล้ว
ว่าอัน
เออ
คันนี่แล้ว อันออกพรรษาแล้วจังเลี้ยงเด้อพ่อเพิ่น ปู่ว่าซั่น เออ บ่เป็นหยัง ขอให้เซาซั่นดอก
ขอให้เซา
พ่อบ่ย้านซั่นดอก อันเลี้ยงนี่ซั่นดอก
ไปหาหมอก็เบิดชุมแพนี่เบิดสู่คลินิกแล้ว
โอ้
ยาก็กินเบิดสู่คลินิกแล้ว หังบ่เซาจักเทื่อ
คันไปแนวนี้ คันถ้าไปไสบ่ถืกยาเลย
บ่ถืกยา ฉีดยาแล้วก็แล้ว
อันแนวมื้อนี้มันบ่ถืกยาดอก
เออ
คันมันแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีว่า
มันแม่นก็ถืกยาเด้อ
เออ คันมันแม่น
ลูกหลานถืก ลูกหลานถืกมันถืกยาซะ มันอย่าปิดอย่าบังไว้
ให้มันเซา เซามื้อนี้ก็จะ
มาเฮ็ดลูกหลานจังได๋ แม่น อายบ้านอายเมืองเพิ่นตั๊ว
ให้ตาจ้ำมาเฮ็ดให้แล้วให้ส่วงให้เซา อยากได้หยังก็บอกลูกบอกหลาน
บอกลูก
เออ สิอยากได้หยังก็บอกมา อยากอันนั้น
เนี่ยสิคือพ่อใหญ่ชายว่ากันแล้ว ซะแล้วให้เราตัวนึงกับไก่ให้หนึ่ง มันหาบ่ได้เด้
เหล้าไหหนึ่ง
เหล้าตัวหนึ่ง
เหล้าตัวหนึ่งกับไก่ไหหนึ่ง
แต่หัวหมูหัวบักใหญ่ก็ยังวางหั่นก็ยังเอาไปให้ บอกมาโลดเป็นหยัง
บ่พอใจเด้อ
เออ บ่พอใจติ อยากได้หยังก็บอกมา เออ
หลานตัว เข้าความฝันมาตัว เข้าความฝันลูกหลาน เข้าความฝันจ้ำตัว
เออ อยากอันนั้นละ อยากอันนี้ละ ซั่นตัว มันจะ
ว่าสิแต่งถืกหรือบ่บอกบ่จัก
เนี่ย ขอปู่ไว้ อันเนี่ย ขอปู่ไว้ อันเนี่ย ขอปู่ไว้ เอามาทำแม่ เนี่ย คันมาทวงก็บอกเนี่ย
เออ ก็บอกตัว
เอาใจเฮียฮอดบ่แล้วเดี๋ยวนี้ อีสิงโทรมาพ่อซั่น ไปหักไม้ไล่มอแล้วว่า ปู่อยู่บ้านเฮาล่ะ ไปหาปู่จ้ำโลด ปู่จ้ำอยู่ไสซั่น เอา ปู่จ้ำไปหายากหยัง ปู่หนูเฮานี่ซั่นดอก เราก็เป็นจ้ำอยู่นี่ พ่อไปเอิ้นเรามาเดี๋ยวนี้ได้บ่ซั่น ได้ แต่เราอยู่บ้านซั่นดอก พ่อว่าย่านแต่เราไปนาแหละซั่นดอก
บ่ยากดอก
มันก็สิยาก
ยากเด้อล่ะ ก็แม่นปู่แม่นย่าอีหลีอะ
ปู่ย่าเพิ่นสิมาเฮ็ดลูกเฮ็ดเต้าปานนี้ติ คือว่า
บ้านว่างไหนก็ให้บอกตัว ลูกหลานไปบ่สร้างยางบ่งามก็ให้บอกตัว
ลาวเบิ่งแยงลูกเต้าเล่าหลานดีสิตาย ไปอยู่ทางใกล้ทางไกล ลาวก็เบิ่งแยงพุ้นต่างประเทศ ลาวก็ยังนำเบิ่งเนาะ
ลูกหลานตัว ลูกหลานอยู่ไสมาไสก็ยังบอกว่าเบิ่งลูกเบิ่งหลาน ให้อยู่ดีมีสุขทุกผู้ทุกคนยังบอกอยู่
ไปว่าไปตลาดตะลีก็ว่า
อันไก่ซุ่ม อันคอไล่ๆ ไก่เจ้าติ คอขาว
เออ สี่ตัว ซุ่มแดงสี่ตัว
อันแดง แดงตัวหนึ่งหรือสองตัว
แดง
เอาก็ลูกได้
ไก่ดำ
แดง แดงซุ่มมันออกด่างแบบหวายๆ น่ะ
เออ กับไก่แม่คอขาวๆ
ไก่แม่ตัวหนึ่ง
กับแม่คอขาวๆ มันสิมากิน
ไก่นาบุญเด้อ ซุ่มแม่คอขาวๆ
มันสิมากินนำผมนี่ล่ะ
ไก่นาบุญต้องนำบ่มาดอก
อันใดแม่ดอกเพิ่น
เป็ด
เออ เป็ดแม่ของนาบุญ
ก็จังซั่นล่ะ เฮาก็ คันว่าบ่เชื่อ เฮาก็บ่ลบหลู่ เฮาก็เฮ็ด เฮ็ดไปเพื่อลาวส่วงลาวเซา ถ้ามันเป็นอีหลีคือเพิ่นว่า เฮาก็บ่ฮู้จัก
ขอให้ส่วงให้เซา
ขอให้ส่วงให้เซา อยากได้หยังก็บอกมาโลด บ่ได้ว่า
มันตัว
บ่ได้ลบหลู่
บ่จัก บ่ฮู้เด้
ปู่กับย่า
บ่ได้ลบหลู่จักเทื่อดอก
บ่ลบหลู่เทื่อดอก ไปไสมันก็ให้กินอยู่
ไปทางใดก็ไหว้ ไปทางใดก็วนเอาเด้ ไปตลาด
ให้เบา ก็มื้อนี้ไปส่วงให้เซาให้เบาไปกิน
วันพระก็จุดซุมื้อ บาตรก็ใส่ซุมื้อ ซั่น อยากกินหยังก็บอกซั่นเนาะ
บ่ได้ใส่หลายมื้อแล้ว
เออ ตั้งแต่ป่วยมาบ่ได้ใส่หลายมื้อแล้ว ยังว่า
บ่ได้ใส่แล้ว
ก็ไปทางไหนทางไหน
ลุกก็ลุกบ่ได้ ลุกก็ลุกสวย จ่ม แต่ว่าสิจ่มยาก็สิจ่มหยัง คันว่าบ่ถืกยาก็สิบ่ถืกโพดตะหนู
เออ
หมอเบิดชุมแพหาเบิดแล้ว หาเบิด
บ่มีโรค
บัดนี้บ่ อันนั้นมีแต่โรคประจำตัว คือโรคเบาหวาน ความดัน
เออ
ลาวนี่ล่ะ แต่ว่าโรควินนี่บ่มี บัดนี้หมอตรวจก็ว่าบ่เป็นหยัง ก็ฉีดยา บัดนี้เพิ่นว่าฉีดยาหมอนี่เด้อ นี่ พวกอันตาแดงยายเหียนแม่นบ่
หมอไหนก็
เออ เพิ่นฉีดมาแล้วปุ๊บ เพิ่นว่าเพิ่นเวียนฉีดมาแล้ว เพิ่นเซา ก็พาไป
มื้อเดียว 1,200
บัดนี้ไปหาอันนี้มื้อหมอ อันนี้ 1,200
เออ
ค่ายานั่น มื้อเดียวนั่น ฉีดเข็มเดียวนั่น แล้วก็เอายามากิน แต่ว่าก็บ่ส่วงบ่เซา
จังว่าถืกว่าน
เออ คันว่าบ่แม่นปู่เป็นย่า ให้ถืกว่านถืกยา ให้ส่วงให้เซาซะ ให้นั่นอยู่ดีมีแฮงซะ คันเป็นปู่เป็นย่าก็มาเข้าความฝัน เออ ไปเข้าความฝันตาจ้ำก็ได้ เข้าความฝันคุณพ่อทองใบก็ได้
เขาก็มันไผก็ได้
เออ เข้าไผก็ได้อยู่นี่
เพิ่นว่าอันแม่เกิดปีใดอะซั่น เอ้า เกิดปีใดพ่อสิรู้จักหรือล่ะเสียงบ้าน พ่อจำบ่ได้ซ้ำแม่ว่า บาดนี้ก็เลยว่า คันซั่นก็ถ่ายรูปแม่ส่งมาให้แน่พ่อซั่น ก็เลยถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งไปให้
เออ
เออ บาดนี้เพิ่นก็เลยไปหาจ้ำอยู่พุ้น
ปีนี้อีแม่ลาวตกไม้คีบคอพร้อมเด้ปีนี้
มันต้องแต่ง ต้องแต่ง
แต่งแก้อันนั้น พ่อใหญ่นั่น มาสกกล้องผัดบ่อยู่บัดเนี่ย พ่อใหญ่นั่นผัดตายแล้วนะ
ให้พ่อใหญ่นั่นมาแต่งให้ กูก็บ่นั่งฟังแล้ว กูก็ไปอะไรแล้ว
<laughs> บัดนี้ผู้ใดสิมาแต่งให้เฮาคันละมื้อ เออ ตาโซหั่นล่ะ สุดเพียก็ได้
บ่ได้สู้มาบ่ได้ดอก
บ่ บ่
บ่เห็นมุมดิ
ฮะ
ป่วยหลาย
แล้วก็อีกนิดนึง ลาวก็โซะหลาย ลูกเต้าเจ้าสิบ่ให้ออก แต่มาใส่บาตร นั่งถ่าใส่บาตร เขาก็บ่ให้เรามา
ก็มีแต่นั่นๆ ลาวนั่นแหล้วมาเฮ็ดให้อิหยังก็ได้
บ้าน
ผู้ใดมีผู้ใดอีกว่าบ้านเฮามีบ่
คือบ่เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะ
เนาะ
เดี๋ยวให้ผม นี่ก็
มันต้องแต่งพร้อมแล้วก็ตกไม้คีบคอ
แม่น อีแม่ลาวตกไม้คีบคอละปีนี้ ตกพร้อมกันกับลูกสายหล้าเพิ่นนั่นล่ะ
แต่ว่า
ก็กูแจ้กูสาเก่าล่ะ ปู่ลาวแจ้แล้ว
แต่ว่าบ่มี
แต่ว่าปู่แล้วก็แล้วเนาะ
ปู่แล้วก็แล้วเนาะ กูแจ้กูสาซื่อๆ เนาะ
ปู่ลาวเอาเขาเดียวซั่นล่ะ
เออ ฝันว่าไฟไหม้บ้านก็กูแจ้กูสา ฝันว่าเขาไปนอนก็กูแจ้กูสากันแล้วซั่นตั๊ว
ว่าพระตกไม้เพิ่นซั่นกูแก้กูสา
กูสา กูแจ้แก้กูสาแล้วเนาะ พ่อใหญ่เจ้าอันเมาเหล้าปานนี้เจ้าจำได้บ่ จำได้ ได้ กูแจ้กูสา กูแจ้กูสา ยังว่านี่เนาะ เพชรจันทร์
เมื่อวานนี้ถามแต่ว่ากูแจ้กูสา
เออ ก็เฮาก็ว่าเอาในใจเฮาก็ได้ดอก กูแจ้กูสาซื่อๆ ดอก
นำโชคเข้ามา
เออ ก็นำโชคเข้ามาซื่อๆ ก็ว่าได้แน่บ่ได้แน่เนาะ แต่กี้ก็จำได้อยู่แล้ว
ไอ้จันว่า
เออ พ่อจันทร์พาว่าเนาะ
พ่อใหญ่จันทร์เราก็เฮ็ด มันเลยมันเบิดคน
เราก็โทรไว้
เจ้าจำได้บ่เดี๋ยวนี้ อันเจ้าสิว่าได้บ่ เจ้าคือเมาเขาจำได้แท้ ว่าซ้ำนี่กูแจ้กูสาอยู่
เจ้าไปมันมีแต่แจ้กูสา
เออ มีแต่แจ้แล้ว
เพราะว่าคนตายไปแล้ว คนผู้เฒ่า
อันซุ่มแจ้งแก้มันก็ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ตายหมดทุกคนเลย
แต่ว่า
มีผู้สืบไว้
แต่ว่าพ่อใหญ่คมนี่
พ่อใหญ่คมมันก็ดี
แน่นดีกว่าหมู่เด้
เออ พ่อใหญ่คมเราก็ดี
เราก็ตาย
อัน
เฮ็ดแต่นำเรา
แล้วก็เป็นมัดความ
พ่อใหญ่ใด พ่อใหญ่อันหัวงอกๆ บัดสะก้องเตอ
ตายแล้ว
พ่อใหญ่นิคม
พ่อใหญ่นิคม
โอ้ พ่อใหญ่นิคมเนาะ โอ้ ที่มาเฮ็ดให้ฉันอยู่เฮียนน่ะ
เออ นั่นล่ะ เรา
เออ ลาวเฮ็ดดีเด้ล่ะ ลาวก็แต่งแก้สะเดาะเคราะห์ ลาหงลาหู ลาวเฮ็ดเบิดซุอย่าง เฮ็ดดีๆ ว่ะ
อันนั้นเราเฮ็ดซุอย่างนั่น แต่งแก้สะเดาะเคราะห์ลาหู
ก็นั่นตั๊ว เว้าเรื่องว่าลาวเฮ็ดดี แต่งแก้แต่งนั่นแต่งนี่ ลาวเฮ็ดให้ดีเบิดซุอย่างหั่นล่ะ เว้าเรื่องน่ะ
บ่มีผู้ใดห้ามหื้อบ่นำลาวจักคน
ผู้ใดเรียนเอา
อันใดก็ย่าน
คันผู้บ่นี่บ่กล้าเรียนเอา
ของอีไลอีลิงก็แต่งเบิดตัว
อันใดคันว่าเป็นปู่เป็นย่าอีหลี ปู่ย่าเอ้ย ปกปักรักษาอยู่บ้านอยู่ซอง เฮาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ซี้แนะลูกเต้าเหล่าหลานซั่นตั๊ว
ซอกหาอยู่พ่อใหญ่หนู แต่ว่าหากบ่ฮู้จักค่ายมัน เขาเจ้าบ่กล้าเฮ็ดย้อนบ่ฮู้จักค่ายมันนี่ล่ะ
เขาเจ้าบอกไว้ว่าในหนังสือ
ในหนัง
คือจัง พ่อใหญ่พาก็เป็นตาเฮ็ดอยู่เด้เนาะ
ไปพาลาวเฮ็ดอยู่ ลาวบ่อยู่ เห็นลาวเฮ็ดเรื่อยอยู่
แม่นบ่
แม่น
คันแม่นลาวอยู่ก็บ่ยากแล้ว ถามว่าตาพาเจ้าอันนี้ไปบ่ เป็นบ่ ลาวก็มาโลดแล้ว ตาพาลาวบ่ยากแล้ว
คาวิดโควิด
เออ
แต่มีสู้ตายแล้วก็นั่งไห้ซื่อ
<laughs> เย้ ลาวตายแล้วก็ยังเบิ่งแต่ในกล้องแต่อยากหัว โอ้ยเนาะ ตาพาเอ้ย สนุก
ตาลิต้นตาลิต้นเลยหนู เทิงไห้เทิงเสียน้ำตา
จอยอยู่เด้พ่อใหญ่พา
ผมฮอดบ่เบิ่งฮอดกล้อง อันวิดีโอคอลเว้ากัน ผมบ่เบิ่งฮอดกล้องเลย ผมเห็นน้ำตาลาว ผมน้ำตาบ่สวกนำลาว
เอาพ่อจ้ำมาเอิ้นอันนี้แล้ว มาเฮ็ดอันนี้ให้ คือทรงหน้าซื่นตาบานขึ้น
โอ้ ฝ้ายมันลืมผูกแขน
เออ ผูกแขนแม่ตา ผูกแขน โอ้ เอาผ้าอัน เอาฝ้ายมา เอาฝ้ายมาพ่อ
เอาฝ้ายมาละ
ฝ้ายมา ฝ้ายมา
มีแต่เว้าหรือว่ากันเอานี่เว้ย
ฝ้ายพากันเอาอันใส่ถุงยางไว้
ผูกแขนให้ตาจ้ำ ผูกแขนให้ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มันส่วงมันเซาซะ ยายนงยายนางมานั่น มาผูกแขนให้หลานสาว มาเฮ็ดให้อีแม่ อีพ่อหมู่นั่นมาผูก ผูกให้อันนี้ ให้ส่วงให้เซาเด้อ คุณแม่เด้อ
เหมือนว่าไว้ห่มเนี่ยเขาไป
เอาออกมานั่น จากอันเพิ่นเฮ็ดเสาเฮือนก็เลยอัน
ก็มาไว้บ้านในเฮือนในซานเนี่ย
เอา ก็ยังว่าช่างนายเพิ่นม้าง
ช่างนายเพิ่นม้างเสา เพิ่นก็เลยเอาอันนั้นนี่ออก
เอาออกซั่นตั๊วแม่
ออกก็ไปไว้ซั่นตั๊ว
เอาออกก็มาไว้หั่นซั่นตั๊ว
ไว้หั่นพาหั่นสุก
พุ้น
หรือไปไว้จังซั่น
เอายัดไว้ข้างเสา
อยู่บ้านก็ยังสิว่าใส่นี่
เกิด โอ้ ใบบัตรประชาชนแม่มาแน่ ที่แม่สิไปหักไม้ไล่หมอ แม่ดอมเพิ่นไปหักไม้ไล่หมอ
สมัยเก่า
แล้วเพิ่นเป็นห่วงยายตา เพิ่นว่ายายตาเป็นแฮง อาการจังซี่มัน
บ่ให้เพิ่นมาหรอก
โอ้ย อย่ามาเถาะ โควิด โควิด เออ อยู่บ้านอยู่ซองอันนั้นเพิ่น อันนี้มันเดินทางหลายมันก็บ่ดี ให้เพิ่นอยู่บ้านอยู่หยังหั่นล่ะ
แม่นล่ะ แม่นอยู่ มันก็รักษาหยัง ผู้ใดก็บ่อยากให้มาหากัน ไปใส่
สวดมนต์ซะก่อน เอาไปคันพ่อใหญ่จ้ำมนต์ซะก่อน
เออ สวดมนต์มา แล้วค่อยนี่มนต์มา
มนต์ซะก่อน ให้พ่อใหญ่จ้ำมนต์ซะก่อน
มนต์ใจ
เออ มนต์ซะก่อน พ่อใหญ่จ้ำอะ
มันก็สิมนต์ใส่ซะก่อนเถอะ
เออ เอามนต์กับมนต์
นั่นแหละ
มายายนางเข้ามา
แล้ว
ลูกหลานช่วงเซา
ขันแม่น
มื้อนี้วันนี้ล่ะ และวินาทีนี้ล่ะ
นาทีนี้แหละจังสิเสีย
บ่ลุกกินข้าวกินน้ำบ่ลุกย่างลุกบ่ย้อนนี่บ่เสียบ่เม็ดเลย
ไม่ บ่เชื่อแล้ว กัดจ้องให้ลูกให้หลานเสียได้ไหม
โอ้แต่เก่าบ่เคยเป็นนะ
มาบัดนี้เว้ยหาเมียนั่ง
บ่เคยป่วยยาก
บ่เคยมีเนาะ
ปู่เอ้ย
บ่เครียดหยัง
ลูกหลาน ผิดอะไรพลาดอะไร
อยากรู้จักว่า
บ่มีเด้อบ่มีเด้อเฮ็ด
ก็อยากฮู้จักอยู่เด้
อยากรู้จักว่าเครียดหยังอิหยังเป็นหยังอยู่เนี่ย
เจ้าให้เจ้าเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยลูกหลานมาสุขเด้อ มันช่วงมันเศร้าอีหลีก็จังสิเสีย
โอ้กูขอหนอขึ้นฟ้องไปต้องไปเซาซั่น
คันบ่ถึงเศร้ามื้อนี้บ่เสีย ยังไงจำว่า
เครียดล่ะ
ลูกหลานก็บ่เสีย เออต้องให้เจ้าเด้อ
ต้องให้เซา วิงเวียนก็ให้เซาเป็นจังไดก็ให้เซาหมดในหันในเนื้อในกายเลยออก
หลายขึ้นตัว
ต้องให้เซาทุกสิ่งทุกอย่าง มันรักกินก็แซ่บ
คันแม่นดีกวดนี้กวดออกไปเด้อปู่เอ้ยบาดนี้ อันคันมันสิ่งมันดีมันงามคันแนวมันดีก็ให้กวดเข้ามากวดเข้ามาขุดสิ่งดีๆงามกวดเข้าบาดนี้
คือสิ่งที่เข้ามา สิ่งเรียกว่าออกไป
สิ่งเลวร้ายกวดออกไป บัดนี้ก็ให้ช่วงให้เศร้าให้เศร้ามื้อนี้เด้คันบ่เศร้ามื้อนี้บ่เสียเด้
เซาวินาทีนี่ล่ะ
ลูกหลานแห่งเป็นคนบ่เสียปานใดเด้ทำใดทำหนึ่งอ่ะแต่ว่าคัน
เคยได้เห็น
บ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะบัดนี้คันมันแม่นอีหลีก็ให้เศร้า
เคยเห็นกับยาสิไปเสีย
มื้อเศร้าเว้นไปให้กินข้าวกินน้ำให้เศร้าเดี๋ยวนี้บัดนี้
เซาเว้นนี่ล่ะ เซามื้อเซาเว้นไปลุกกินข้าวกินปลา
สาธุ ง่ายขึ้นอย่างปู่ นี่
เก็บไว้
แล้วสิเข้านอน
บ่ เอาผูกก้อน
นี่ก็สิเช้าซะละ
<laughs> เก็บไว้แต่ใส่ยังไงไปหา
ก็เราเป็นไส้ห่างภาพผมเลย โอ้บ่เคยเห็นจักเที่ยมันจังสิ
บ่ทันได้ยินนี่จังว่า
มันก็สิได้ยินเพิ่นว่านี่
โอ้ย
แม่ดองกับแม่ดองบัดนี้พวก
แม่ดองเพิ่น โทรมาให้ลูกโทรมาที่แรกบอกนี่
เมียดอกแล้วก็มันถึงกันเนาะ
แม่ดอง
เราไปหาพญาจ้ำพุ่นเนาะ
แม่ดองสมัยเก่า
เราไปหาพญาจ้ำอยู่พุ่นน่ะ
เนี่ย
เราว่าพญาจ้ำอยู่พุ่นทวง ว่าโอ้สั่นผู้ไปเรียนน้ำไปยาม ออกคันมันช่วงมันเศร้าแล้วออกพรรษาแล้วจังไปเลี้ยงเราเด้อว่าสั่น บ่เป็นหยังควายเศร้า
ขึ้นเลี้ยงแล้วมันบ่พอใจเด้
สั่นดอก บ้านนี้ แต่จำบ้านนั้นมีบอกพ่อสั่นเอามีตัวเนาะสั่นดอกบ่มีจังได จำหมู่บ้านก็มีสู่บ้านตัวสั่นดอก นั่นล่ะให้เจ้าไปบอกเพิ่นมา ไว้คำเขาให้เราขวดคำเขาให้เราก็เท่าดอกว่าสั่น ว่าผู้ไปเรียนน้ำไปยำซื่อๆว่าสั่น
สมัยเก่าสมัยดองสมัยเก่า
เอากะ เอากันเอาก็เก่าเราเมืองตัว
จังหวะก็เก่าลอง
หาไปซะตัว
หาไปซั่นเนาะ
เบิ่ง ก็เก่าทำไมล่ะ
กะเก่าแน่ไม่น้ำละ
งานแม่น
หาหมอแน่นล่ะ
ไปหาหมอน้ำ
มันก็ทุกอย่างล่ะทั้งไสยศาสตร์ทั้งหมอล่ะ
เอาโอเคเด้อพี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคน มาเอิ้นเอาขวัญคุณแม่กิตตา บอกปู่บอกย่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว กับตาจ้ำเพิ่นมาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วก็ ถ้าเป็นจริงก็มาเข้าความฝันเด้อปู่ย่าเด้อ อยากหยังก็บอกเด้อ บอกลูกบอกหลาน ลูกหลานก็สิได้ไปแต่งแก้ให้คุณแม่กิตตา ให้คุณแม่กิตตาได้ส่วงได้เซา เบิ่งคลิปแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดเป็นกำลังใจให้คุณแม่กิตตาด้วยค่ะ พี่น้อง เอฟซี แฟนคลับ แฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL สุผู้สุคน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งหมากกะโหลงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อการติดตามเวลาแม่นางตองอูลงคลิปใหม่ๆ ลงคลิปแล้วก็สิได้เบิ่งคลิปอย่างรวดเร็วค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ ฝากติดตาม ขอขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กับหยังก็กิน แต่กินแล้วก็ได้กิน กินเที่ยง